สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ ราศีพิจิกทุกๆท่านด้วยนะครับ ทักทายกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็จะเป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันแล้ว ในเดือนพฤศจิกายนนั้นนะครับ สำหรับชาวพิจิกสถานการณ์หลายๆสิ่งหลายอย่างรอบๆตัวจะดีขึ้นนะ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการเงินนั้น จะทำการโคจรเดินหน้านะครับ แยกออกจากดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งกัน นะครับ แล้วก็ข้ามไปอยู่ในเรือนพันธุ อันเป็นเรือนที่มีความมั่นคงกว่า นะ แล้วก็ดาว เองก็สามารถส่องสว่างได้ดีกว่าด้วยซ้ำไป ดังนั้นนะครับ สถานการณ์ภาพโดยรวมทางการเงินจะเริ่มขยับดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ หากช่วงก่อนหน้านี้นะ มันมีความขัดแย้งในเรื่องของรายได้และก็ผลประโยชน์ การจัดการแบ่งสรรปันส่วนไม่ลงตัว นะครับ เดี๋ยวพอเลยสักประมาณวันที่แปดวันที่เก้าพฤศจิกายนไปแล้ว ก็จะมีทางออกนะครับ เรื่องราวจะคลี่คลายลง ผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ต่างเพศ หรือว่าคู่ครองเองก็จะเข้ามาเป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหาให้ ตลอดไปจนนะครับ รายรับรายได้ภายในเดือนนี้ ก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ ดาวพฤหัสโคจรกลับเข้าไปอยู่ในเรือนที่สี่ต่อชะตานะครับ ก็เป็นปทุมเกณฑ์ หรือเรียกได้ว่าพฤหัสเป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะครับ ก็จะเป็นเดือนที่ มีเงินใช้ไม่ขาดมือแล้วว่าง่ายๆ แล้วก็เป็นเดือนที่ อาจจะเป็นที่รักใคร่ของผู้คนรอบๆตัว แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ให้ความเอ็นดูแล้วก็คอยช่วยเหลือ นะครับ อีกทั้งดาวพระเสาร์นะ ดาวสารชะหลังจากที่ดาวพฤหัสท่านโคจรย้ายจากไปนั้น ความขัดแย้งกับเพื่อนฝูงกับคนใกล้ตัวหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็จะหมดไปนะครับ คงเหลือไว้แต่ความเป็นเกษตราธิบดีก็คือ เอ่อให้การยอมรับและก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเจ้าชะตานั่นเอง ดังนั้นนะครับ การงานที่มันเป็นไปในลักษณะของการติดต่อค้าขายหรือว่า มีการติดต่อกับผู้คนนะครับ การต้องไปมาหาสู่มีความสัมพันธ์กับสังคมนะครับ การเข้าไปขอความช่วยเหลือ การเข้าไปขอความร่วมมือ จะมีผลค่อนข้างที่จะดีมากกับชาวพิจิกในเดือนนี้นะ งานหรือว่าช่องทางสร้างรายได้นะครับ แบบชั่วครั้งชั่วคราว งานรองงานเสริมหรือแม้แต่อาชีพอิสระ ก็จะพบกับโอกาสมากขึ้นนะครับ โอกาสสร้างรายได้ให้กับตัวเอง สร้างงานสร้างเงิน ดังนั้นรายรับในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีเข้ามาคล่องตัวมากเลยทีเดียวนะ โดยเฉพาะงานที่ เป็นลักษณะตัวแทนนะครับ หรือว่าเป็นงานในลักษณะต้องไปรับช่วงต่ออีกทอดหนึ่ง หรือว่ามีคนเขาป้อนงานเข้ามาให้ พอทำเสร็จแล้วผลงานที่ได้หรือว่ารายได้เองก็ตามที่ออกมานะครับ ก็ต้องมีการหักเปอร์เซ็นต์ไป หรือว่าต้องได้แบ่งกันตามที่ตกลงกันไว้นะครับ จะเป็นไปในลักษณะประมาณนี้ล่ะ สาเหตุก็เพราะว่าดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาววาสนาของชาวพิจิกนั้น ก็ยังคงอยู่ในเรือนวินาศ อันหมายถึงอยู่เบื้องหลังหรือว่าเป็นงานรองงานเสริมนะครับ แถมคุณภาพดาวก็เป็นประอีกนะ เป็นงานที่ไม่สม่ำเสมอไม่ต่อเนื่อง หรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่กระนั้นดาวพระอังคารก็ยังคงความเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ ก็คือยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ในเรือนชะตาอยู่ ถามต่อนะ แล้วมันจะสมบูรณ์ได้ยังไงล่ะ ก็ดาวตกวินาศแถมเป็นประอีก ก็ต้องบอกว่า ต้องไปพึ่งพาคนอื่นนะครับ หรือให้คนอื่นนั้นเป็นผู้คุมงานหลักนะครับ ดูแลโครงการหลัก ส่วนพิจิกนั้นก็ต้องหลบถอยลงมาอยู่เป็นตัว ตัวเสริมนะครับ อย่าไปทำตัวเด่นมาก ไม่งั้นมันจะเกิดเรื่องจุกจิก มีเรื่องจุกจิกจนได้ละครับ ถ้าเราขึ้นไปทำตัวเด่นในช่วงนี้นะ แต่อย่างไรก็ตาม พระราหูเจ้าเรือนพันธุก็ยังคงความเป็นองค์เกณฑ์ตีกะเกณฑ์อยู่นะครับ เล็งเข้าลัคนาจุดเกิดอยู่ ส่วนดาวพระเสาร์เองก็ยังคงความเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะครับ มิตรภาพดีๆ ในเดือนนี้ก็ยังคงมีอยู่นะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานร่วมกันกับคนในบ้านนะครับ คู่ครองต่างเพศก็ยังคงให้การสนับสนุนคุณดีอยู่ในเรื่องของงานนะ เพื่อก่อให้เกิดในเรื่องของโชคลาภรายได้เข้ามาสู่ตัวคุณได้ดีอยู่ นะครับ พระราหูเล็งลักนะครับ เป็นองค์เกณฑ์ตีกะเกณฑ์ งานทางไกลนะงานต่างถิ่นต่างแดน หรือว่างานการที่มันเกี่ยวกับออนไลน์โลกโซเชียลพวกนี้จะยังคงความโดดเด่นอยู่นะครับ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับชาวพิจิกได้ดีอยู่ หรือมันอาจจะแปลได้ว่า การประสานงานทางไกลนะครับ อย่างเช่น คุณนั้นทำงานอยู่ที่หนึ่ง แล้วก็เอาทุนนั้นไปลงอีกที่หนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะไกลจากที่จุดที่คุณทำงานแล้วให้คนอื่นเขาช่วยดูแลนะครับ พอรายได้มันงอกเงยออกมา ก็ต้องมีการหักส่วนแบ่งหรือว่ามีการจ่ายค่าแรงตามที่ได้ตกลงกันไว้ มันจะเป็นไปในลักษณะเช่นนี้นะครับ ช่วงต้นๆเดือนนะ ประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ด ยังคงมีความอึดอัด ยังคงมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่นะครับ ระวังข้อตกลงข้อสัญญาความขัดแย้งกับเพื่อนฝูงนะ การเดินทางเองก็ต้องระมัดระวังเพราะอาจจะมีเหตุขัดข้องทำให้ไม่สะดวกได้นะครับ การงานเองก็ ยังคงอยู่ในองศาที่เรียกได้ว่ายังต้องเหน็ดต้องเหนื่อยกันอยู่นะครับ รวมไปถึงสุขภาพก็ด้วยนะครับ ดาววาสนาเป็นป่าแถมเล็งกับมฤตยูอีก ดังนั้นสุขภาพก็ต้องถนอมกันทั้งเดือนเลยล่ะ โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ และพอขยับเข้ามาอีกหน่อยนะครับ ประมาณวันที่แปด วันที่เก้า ถึงวันที่สิบหกนั้น เงินจะดีขึ้นนะครับ การเงินจะคล่องตัวขึ้น แต่ว่าการงานก็ยังคงหนักหน่วงอยู่นะ ปัญหาที่ยังมีอยู่ก็ยังคงแก้ไขไม่ตกนะครับ งานนั้นจะเริ่มขยับดีขึ้นก็ เข้ามาประมาณวันที่เจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด ไปแล้วนะครับ จนถึงสิ้นเดือนช่วงนี้งานจะเริ่มขยับดีขึ้นนะครับ ใครรองานอยู่ก็อาจจะมีข่าวดีเข้ามาในช่วงนี้นะครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่นะครับ ก็คือช่วงประมาณวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม ก็อาจจะเป็น สี่ วันที่อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญานะครับ ในเรื่องของส่วนแบ่งผลประโยชน์นะครับ หรือว่าการลงทุนอะไรต่างๆ ก็ต้องดูให้ดี ต้องคุยกันให้ชัดเจนนะครับ ตั้งแต่แรกอย่าให้คลุมเครือ โดยเฉพาะใครที่มีผลประโยชน์ร่วมกันกับเราญาติๆนี่แหละครับ ต้องระวังให้ดี แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว บาปพระเคราะห์ก็เข้าทับตัวอีกนะครับ โดนพระราหูเล็งร่วมอีก สุขภาพก็ยังคงต้องให้ระวังอยู่นะครับ โดยเฉพาะ ใครที่มีโรคประจำตัวเก่านะ ก็ระมัดระวังกันสักนิดหนึ่ง ระวังอาการจะกำเริบขึ้นได้นะครับ แต่ว่า จุดที่ดีก็คือประตูทางการงานนะครับ แล้วก็โอกาสในการหารายได้สร้างอาชีพของตัวเองนั้น จะเปิดออกกว้างขึ้นนะครับ โดยมีคนคอยให้ความช่วยเหลือหรือว่า คอยอุปถัมภ์หยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้เจ้าชะตานะครับ ส่วนประเด็นทางความรักนั้นนะครับ ดาวคู่ครองดาวปัตตนิไปอยู่ในเรือนของการเงินนะครับ คุณภาพดาวเป็นมหาจักรเออส่วนดาวการเงินเองก็คือดาวพฤหัสท่านก็ไปอยู่ที่เรือนพันธุแทนนะครับ แล้วก็ดาวพันธุเอง ท่านก็ต่อเนื่องไปเป็น ตีกะเกณฑ์อยู่ในเรือนคู่ครองนะครับ เป็นรอบวงโคจรอย่างนี้นะครับ ในขณะเดียวกันดาวพระเสาร์เจ้าเรือนสหชาเองก็ยังคงความเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในบ้านในเรือนของตัวเองปราศจากดาวคู่ขัดแย้งใดๆทั้งสิ้น ผมมองว่าความรักของชาวพิจิกในเดือนนี้นั้นจะดีขึ้นนะครับ ความสัมพันธ์เองก็จะดีขึ้น จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่แล้วนะครับ คนโสดนั้นนะครับก็มีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนถูกใจนะ ดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสนั้น เป็นคนดีนะครับ มีทั้งรูปสมบัติแล้วก็ทรัพย์สมบัติ โอ้จริตมายานี้เห็นแล้วมันถูกตาต้องใจซะเหลือเกิน เป็นที่พึ่งพอใจอยากจะได้อยากจะได้ครองนะครับ การที่ดาวพระศุกร์ท่านเป็นมหาจักรเอง แล้วก็ดาววาสนาของชาวพิจิกนั้นก็ยังคงอยู่ในเรือนวินาศแถมเป็นประอีกนะครับ การจะติดต่อหรือว่าทอดสะพานเข้าหาสารความสัมพันธ์ก็อาจจะต้องใช้ความพยายามมากสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาเองก็มีดีพอตัวที่จะถือตัวถือตนอยู่สัก ระยะหนึ่งเลยล่ะนะครับ ส่วนคนมีคู่นั้นนะ คู่ครองจะ ให้การร่วมมือช่วยเหลือนะครับ เป็นสัมพันธ์ที่แท้จริงในยามลำบากในยามยากเลยล่ะ เรียกได้ว่าเป็นคู่ทุกข์คู่ยากคู่สร้างคู่สมกันมาเลยล่ะครับ มาเจอกันได้อยู่ด้วยกันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความยากความลำบากนะครับ ทั้งปัญหารุมเร้าผ่านกันมาได้ ก็เพื่อที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่แหละครับ ปากก็อาจจะพูดอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าการกระทำแน่นอนล่ะครับ ชัดเจนว่าเขาคือกัลยาณมิตรที่ดีของคุณนะ ระวังแค่อย่าไปหลงผิดคิดแต่จะไปสร้างโรคใบที่สองใบที่สามเพิ่มเติมให้เกิดความยุ่งยากลำบากตามมาไม่จบไม่สิ้นก็แล้วกัน สำหรับตัวชาวพิจิกเองนะครับ เอาละครับก็คงต้องขอฝากกันเอาไว้เท่านี้กับชาวพิจิกในเดือนพฤศจิกายนกันก่อนนะครับ ก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีของชาวพิจิกนะ โอกาสเริ่มที่จะเปิดกว้างมากขึ้นแล้ว อะไรที่มันเป็นโอกาสก็ขอให้ดูให้ดี แล้วก็ขอให้รีบฉาบรีบฉวยนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของส่วนแบ่งเรื่องของผลประโยชน์ร่วมให้ดีก็แล้วกันสำหรับผู้ที่ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นทีม แล้วก็มีการแบ่งผลประโยชน์กันนะครับ ก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ขอบพระคุณมากๆกับชาวพิจิกทุกๆท่านนะครับ ก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะ ขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่อุ้มชูอุปถัมภ์ในเรื่องของงาน สุดท้ายก็ขอให้เทพเทวาปกปักรักษาให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีเรี่ยวมีแรงต่อสู้กับงาน มีเรี่ยวมีแรงที่จะไขว่ที่คว้าเอาให้ได้เยอะๆนะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นการพักผ่อนก็สำคัญมาก อย่าได้ปล่อยปละละเลยเป็นอันขาดนะครับสำหรับชาวพิจิกในเดือนพฤศจิกายนนะ สวัสดีครับ